กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าที่หน้าโรงงานนะคะ ใบเสมาลูกนิมิตนะคะ สบู่เบญจกายนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่หน้าโรงงานระหว่างรอพระคุณเจ้านะคะ เดินมาโปรดญาติโยมนะคะ เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ เป็นกิจวัตรทุกวัน วันนี้จะให้ชมภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ระหว่างพระคุณเจ้านะคะ พระนักศึกษาพระดาบสนะคะ เดินออกบิณฑบาตนะ มาที่หน้าโรงงานนะคะ พระนักศึกษาพระดาบสเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะ ที่อุปสมบทเข้าโครงการนะคะ แล้วก็มาพำนักอยู่ที่วัดเขาจระเข้นะคะ เป็นโครงการอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่ก็จะให้ชมภาพบรรยากาศนะคะ วันนี้ให้ชมภาพบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ พระคุณเจ้า จากวัดเขาจระเข้นะคะ วัดเขาจระเข้ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่หน้าโรงงานแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ วันนี้ก็ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้มีโอกาสได้ใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะ 5 รูปนะคะ นำภาพไปทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนานะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะจากการถ่ายรูปเป็นไลฟ์สดนะคะ จากวัดเขาจระเข้ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะคะ สาธุค่ะ เดี๋ยวขอทำภารกิจนะคะ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ก่อนค่ะ สาธุค่ะ